สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จับทางบอลอยู่กับพี่อ้นแฟนผีไร้ขน ก็ยังมีฟุตบอลมาให้ทุกคนได้ตามเชียร์กัน 2 คู่เช่นเคย ส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มจับทางบอลก็ไปที่หน้าช่องแล้วกดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยนะ เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับสมาชิกในกลุ่มจะได้ร่วมทายผลฟุตบอลโลกเพื่อลุ้นของรางวัลมูลค่ามากกว่า 1 ล้านบาท แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเราเอาไว้ด้วยนะครับมากันที่บอล2คู่น่าติดตามในวันนี้ คู่แรกเป็นเกมฟุตบอลเซกุนด้าของสเปน ระหว่างอัลบาเซเต้เจอกับอีบิซ่าที่จะลงเตะกันในเวลา 2 ทุ่มอัลบาเซเต้ผลงาน 5 นัดหลังสุดในลีกชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ส่วนความพร้อมของทีมริกิโรดิเกสกองกลางยังติดโทษแบน น่าจะส่งฮวนอันโตนิโอลงสนามแทน ที่เหลือก็น่าจะยึดชุดเดิมจากเกมที่แล้วเป็นหลัก แนวรุกมีโจนาธานดูบาซินยืนเป็นหน้าเป้า และมีมานูฟูเตอร์ลงทำเกมทางริมเส้นฝั่งซ้ายทางด้านอีบิซ่าผลงาน 5 นัดหลังสุดในลีกชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ส่วนความพร้อมของทีมเจอปัญหานักเตะติดโทษแบนเช่นกัน ก็คือคริสเตียนเอเรรากองหน้าตัวเก่ง ส่งผลให้โนริโต้น่าจะได้ลงล่าตาข่ายร่วมกับเออาคินเซนิตาโกยาและใช้อีบันโมเรนเต้กับเควินอันปินคุมเกมตรงกลางสนามเจ้าบ้านอาบาเซเต้ฟอร์มกระเตื้องขึ้นมาบ้างเมื่อเก็บได้ 4 แต้มจาก 2 นัดหลัง และแพ้แค่เกมเดียวในรอบ 4 นัด แถมสถิติในบ้านก็ดีมากแพ้แค่ 2 จาก 10 นัดตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา ขณะที่ทีมเยือนอีบิซ่าไม่แพ้ใครมา 2 เกมติดก็จริง แต่ผลงานนอกบ้านคือจุดอ่อนหลังแพ้ไป 7 จาก 9 นัดในซีซั่นนี้ ภาพรวมจึงดูเป็นรองเจ้าถิ่นพอสมควร โดยเกมนี้เจ้าบ้านบังคับชนะแค่ 1 สกอร์ ทรงนี้ก็เลือกเชียร์อาบาเซนเต้ไปได้เลยครับคู่ที่ 2 เป็นฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีของอิตาลีเกมระหว่างเจนัวเจอกับโฟซิโนเน่ที่จะลงเตะกันในเวลา 02:45 เจ้าบ้านเจนัวผลงาน 5 นัดหลังสุดในลีกชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ส่วนความพร้อมของทีมจะหมดสิทธิ์ใช้งานมิลานบาเดล มาโกปายักและกาเรบเอคูบองที่บาดเจ็บทั้งหมดด้านการจัดทีมจะวางมัตเตียอารามู มัสซิโมโคดารวมไปถึงอัลเบิร์ตกูดมุนสันเป็น3ประสานในแนวรุก ส่วนทีมเยือนโฟซิโนเน่ผลงาน 5 นัดหลังสุดในลีกพวกเขาไม่แพ้ใครเลยชนะ 2 เสมอ 3 ความพร้อมของทีมจะขาดบองจะแมงโคเน่ไปแค่คนเดียวเพราะว่าบาดเจ็บ แต่ขุมกำลังคนอื่นๆไม่มีปัญหาอะไร วางเพอร์ซี่มีซอซิมินสกี้ลงมาคุมในแนวรับ ส่วนในเกมรุกจะเป็นหน้าที่ของโรเบโตอินซีเย่เจนัวฟอร์มเพิ่งจะฟื้นขึ้นมาหน่อยหลังเก็บได้ 4 คะแนนจากเกมลีก 2 นัดหลังสุด ยังเกาะกลุ่มอยู่หัวตารางในอันดับที่ 4 ทางด้านโฟซิโนเน่ทีมจ่าฝูงยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เพราะไม่แพ้ใครเลยในลีก 5 นัดหลังสุด แม้ว่าเจนัวจะได้เล่นในบ้านแต่การบังคับชนะ 1 ประตูแบบนี้คงต้องยอมให้ทีมเยือนไปก่อน เนื่องจากโฟซิโนเน่ปีนี้พวกพี่เขามาดีจริงๆครับก่อนจะจากกันไปก็ขอฝากทุกคนกดติดตามช่องของพวกเราเอาไว้ด้วย รวมไปถึงคนที่อยากเข้ากลุ่มจับทางบอลก็ไปที่หน้าช่องแล้วกดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยนะ วันนี้หมดหน้าที่ของพี่อ้นแฟนผีไร้ขนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ